โดนหรือเปล่า ชาโด้พูดเองชวดชัยไฟดวล ราบา หลังไม่มีผลการตัดสิน กลายเป็นประเด็นดราม่าในไฟท์ที่ชาโด้สิงห์มาวิน พบกับโมฮัมเหม็ดยูเนส ราบาในการแข่งขันศึกวันไฟท์ไนท์33 เมื่อเช้าวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเกมการชกจบลงแบบไม่มีผลการตัดสิน หลังจากที่นักชกชาวแอลจีเรียฟ้องกรรมการว่าถูกนิ้วจิ้มตาในช่วงยกที่ 2 และไม่ขอสู้ต่อทำให้สุดท้ายทีมแพทย์ชี้ว่าไม่สามารถแข่งขันต่อได้ ซึ่งต้องบอกว่าชาโด้สิงห์มาวินเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่มาก หลังจากที่ได้นับในยกแรก รวมถึงรูปเกม ในช่วงยก 2 ก็เป็นฝ่ายเดินเข้าทำได้อย่างจะแจ้งและถือเป็นเรื่องน่าเสียดายที่พลาดโอกาสเก็บชัยในไฟต์นี้ ภายหลังการชกนักมวยชาวไทยได้ออกมาเปิดใจว่า จังหวะนั้นผมพยายามจะจับโน้มคอมาต่อย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่านิ้วโดนหรือไม่ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะโดน เพราะถ้าโดนทำไมเขาไม่ถอยก่อนที่ผมจะตามไปศอกเต็มๆ ตอนกรรมการเบรกผมก็ดีใจ เพราะผมคิดว่าได้นับจากการศอกแต่เขากลับแจ้งว่าโดนนิ้วจิ้มตาก็ไม่คิดว่าจะจบแบบนี้แต่ถ้ามันแฟร์สำหรับทั้งสองฝ่ายก็ไม่เป็นไร ถ้ามีการเรียกร้องให้รีแมตช์ผมไม่มีปัญหาผมพร้อมอยู่แล้ว กราบขอโทษทุกๆคนด้วยครับต่างคนต่างความคิดแต่ผมทำเต็มที่แล้วขอโทษที่เอาชัยชนะกลับมาไม่ได้และขอให้คู่ต่อสู้หายไวๆไม่ว่าจะโดนหรือไม่โดนผมไม่ได้มีเจตนาต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับ ชาโดสิงห์มาวิน กล่าว สำหรับกติกาของวันหากเกิดอุบัติเหตุ หรือเหตุสุดวิสัยระหว่างการแข่งขัน กรรมการจะรวมคะแนนเพื่อหาผู้ชนะได้ก็ต่อเมื่อการแข่งขันดำเนินไปจนครบเวลาที่กำหนด ซึ่งหากเป็นการชก 3 ยกจะต้องแข่งให้จบยก 2 หรือถ้าเป็นการแข่งขัน 5 ยกต้องแข่งจนจบยกที่ 3 หากยังไม่ครบเวลาตามนี้จะถูกตัดสินให้เป็นไม่มีผลการแข่งขัน No contest